ครับเรียบร้อยนะครับเบาะหนังแท้ ลูกค้าเปลี่ยนเฉพาะเบาะคู่หน้านะครับ ฟอร์จูเนอร์ ปี 09 นะฮะ เบาะไฟฟ้านะครับ สเปคหนังแท้นะครับ งานประมาณนี้นะฮะ หนังแท้จะไม่ตึงเท่ากับหนังเทียมนะครับ ลูกค้าสั่งงานสเปคแบบเดิมๆนะฮะจากโรงงานนะครับ งานแบบเข้ารูปนะฮะ ฟอร์จูเนอร์ปี 09 นะฮะ ลูกค้าสั่งงานสเปคหนังแท้นะครับ หนังแท้สเปคโรงงานนะฮะ ทำเฉพาะเบาะคู่หน้านะครับ หนังสีครีมสเปคงานแบบเดิมๆนะครับ งานแบบเข้ารูปสวยนะฮะ เบาะไฟฟ้านะครับ ตัวนั่งของเดิมแก้มข้างที่ขาด หายไปแล้วนะฮะ ของใหม่งานเนียนๆครับ เบาะหนังสีครีมเดิมๆ งานกระเป๋าสองข้างนะฮะ งานแบบเข้ารูปสวยนะครับ ฟอร์จูเนอร์ ปี 09 นะครับ ส่งงานเรียบร้อยครับ